ไปที่จังหวัดหนองบัวลำภูกันบ้างค่ะ จังหวัดหนองบัวลำภูประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกา ณ วัดพิสารรัญญาวาส พระอารามหลวง อำเภอเมืองหนองบัวลำภู นายสศิน พัฒนพิรม รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนา และพิธีสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีข้าราชการตุลาการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนชาวจังหวัดหนองบัวลำภูทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
ค่ะเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายความอาลัยจังหวัดหนองบัวลำภูจึงได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลขึ้นโดยลำดับพิธีการเริ่มจากประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพระสงฆ์สมณศักดิ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์และผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมการเจริญจิตตภาวนาเป็นเวลา 93 วินาทีเป็นเสร็จพิธีช่วงแรกจากนั้นประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเครื่องทองน้อยหน้าพระฉายาลักษณ์พระพิธีธรรม4 รูปสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยตลอดมา